โอ้โหพี่น้องดอกพู่ระหงสวยงามมากๆเลยฮะน้าเล็กเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ยนะ มันก็คล้ายๆกับดอกชบาฮะแต่ว่า ดูกลีบดอกมันเป็นฝอยแบบนี้ อืมก็ถือว่าแปลกเหมือนกันนะ เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะ ดอกสีแดงๆสวยงามมากเลย กลีบของเขามี อยู่ประมาณห้ากลีบนะ มันงอขึ้นบนแบบนี้นะดอกห้อยนะ เกสรห้อยแบบนี้ น่ารักมากๆเลย เนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบกับดอกชบาเห็นไหม ไม่รู้ว่าใช่ดอกชบาหรือเปล่านี่ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะต่างกันเลย เนี่ยเปรียบเทียบกันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เออ ก็สวยงามดีฮะ วันนี้ก็ เก็บภาพดอกไม้สวยๆที่ชื่อว่าพู่ระหงมาฝากกันเพราะน้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ